หนึ่ง สอง สาม อันแน่ หาเรื่องอีกแล้วอ่ะ
มาร์กี้มีก้า channel มาแล้วจ้า สวัสดีค่ะน้องมาร์กี้ค่ะมีก้าครับพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องมาร์กี้มีก้า channel นะคะวันนี้นะคะน้องมาร์กี้กับน้องมีก้าก็จะพาทุกคนนะคะมารีวิว
รีวิวอะไรครับของเล่นหอชิ้นใหม่ซื้อมาจากไหนครับ
ของเล่นชิ้นใหม่ ซื้อมาจาก 20 บาทหรือว่าร้านยี่จั
ยี่จับนะครับเป็นตัวอะไรกั้งครับ
บ เป็นตัวหนอนนะคะ
ตัวหนอนเหรอหนอนหรือเปล่าหรือตัวอะไรไหนนะแกะมาดูสิ
อ๋อ
ลองแกะมา
หนอนผสมแมงป่อง
ลองแกะมาดู ใช่หรือเปล่านะเอาแกะมาประกอบกันดูสิครับว่าเป็นยังไง
นี่เราเดี๋ยวเรา
โอ้โหมีอะไรบ้างเนี่ยมีตัวมีหัวมีหางมีหนวดด้วย อ้าวมีก้าประกอบกันเลยหนวดชมพูเลยประกอบเลยครับ ไหนประกอบยังไง
มันก็จะมีอย่างนี้แล้วเราก็ใส่เข้าไป
ประกอบจึ๊บ
นี่นะคะมันก็จะมีล็อกอันนี้ก่อน
ใส่ให้ถูกนะ ใส่ให้ถูกนะ
แล้วก็ขึ้นไปแล้วก็เอาอุ้ย โอ้ยใส่ยากมาก
ใส่ยากเหรอไหนใส่ยังไง
เป็นใส่ที่ยากมากโอเค
โอเค ใส่แล้วตัวแล้วเอาหางต่อหางต่อหาง
โอเค
มีก้าต่ออะไรต่อหางแล้วต่อหางแล้ว
ต่อไปก็ใส่
เมื่อกี้ใส่หนวดแล้วเสร็จแล้วน้องมีก้าใส่หนวดยังใส่แล้วประกอบเรียบร้อยเป็นตัวอะไรเนี่ย สรุปเป็นตัวแมงป่องตัวหนอนแมงป่องก็ไม่มีหางที่ไว้สำหรับต่อย
ตุ้ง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 
แต่มันมีกล้ามเป็นกุ้งหรือเปล่าเนี่ย แล้วมาเล่นยังไงครับไหนดูซิมาเล่นยังไง มาเล่นยังไง
เนี่ยก็จะมีไอ้ดำๆ
อ๋อดึงนี่ใช่ไหมครับดึง
ก็จะมีไฟนู่นนี่
ว้า ไหนมีค่าดึงแล้วจะเป็นไฟยังไงนะไหน ดึงดีๆสิอ๋อจะมีไฟอยู่ตรงข้างหลังเขาด้วย
นี่อ้าวหางหลุด
อ๋อ แล้วประกอบเสร็จแล้วเราจะทำอะไรต่อครับ
มันยังไม่ตายแข่งขันนะคะ
เราจะมาแข่งกันนะครับว่ามันเป็นยังไงเดี๋ยวคอยดูนะว่าจะเป็นยังไงนะครับประกอบเสร็จแล้วนะครับต่อไปจะเป็นการแข่งขันนะครับระหว่างสีชมพูกับสีฟ้านะครับสีชมพูของน้องมากกี้สีฟ้าของน้องมีก้า อ้าวพร้อมหรือยังครับ พร้อมหรือยังมีก้าพร้อมหรือยัง พร้อมหรือยังครับ พยักหน้านี่ถือว่าไม่พร้อมนะอ้าวหนึ่งสองสามปล่อยเลย อ้าวของพี่มากกี้ถึงเส้นชัยก่อนนะครับนี่แหละครับเห็นเส้นชัยเลยนะครับต่อไปเป็น ครั้งที่สองนะครับว่าใครจะชนะนะครับพร้อมหรือยังหนึ่งสองสามปล่อยเลย อ้าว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 หาเรื่องนี่ อันนี้หาเรื่องกันนี่นา อันนี้หาเรื่องกันแล้วครับเราจะมาโชว์ไฟข้างหลังครับโดยที่ไม่ปล่อยดูซิไฟข้างหลังเขาจะเป็นยังไงอามิก้าปล่อยซิดูซิเป็นยังไงโอ้โห ไหนของน้องของมาร์กี้เป็นยังไงไหนดูซิ นี่โอ้โหสว่างมากเลย
มันสว่างทั้งตัวเลยค่ะ
เหรอครับตกลงมันเป็นตัวอะไรสรุปแล้วเนี่ย มันเป็นหนอนกุ้ง <laughs> หรือว่าเป็นแมงป่อง
แมลงหนอนกุ้ง
อ๋อแมลงหนอนกุ้งของพันธุ์ใหม่ใช่ไหมเนื่องจากว่าเราไม่รู้มันเป็นตัวอะไร
ใช่ก็ตัวมันเหมือนแมลงป่องหางมันเหมือน
ไหน โอ้พี่มาร์กี้สว่างมากเลยเพราะมันสีชมพูมาเลยสว่างของพี่ของน้องมิก้าล่ะ
ตัว มันเหมือนแมลงป่องหัวมันเหมือนหนอนส่วนหางมันเหมือนกุ้งก็เลยแมลงหนอนกุ้ง
หนอนกุ้งโอเค ต่อไปรอบที่3ครับรอบที่3นะฮะกลายเป็นรอบตัดสินนะครับดูซิว่าจะทะเลาะกันอีกไหมนะครับเมื่อกี้เราจับแพ้ฟาวทั้งคู่นะครับเนื่อง
อ้าว
จากทะเลาะกันครับ
ใกล้ถึงเส้นชัยแล้วนะ
ต่อไปครับรอบสุดท้าย1 2 3
อันแน่
อันแน่ หาเรื่องอีกแล้วอ่ะรู้สึกตัวสีฟ้านี่เป็นนักเลงมากเลยนะครับแข่งหาเรื่องมากเลยดูสิดูสิ ไม่ไหวเลย
หูขาดอีก
หูขาดเลย
หูขาดอีก
เป็นยังไงครับสนุกไหมครับของเล่นชิ้นนี้สนุกไหมครับ
สนุกมากเลยค่ะ
โอ้โหไหนไหนไหนของมิก้าเป็นตัวแบบไหนไหนดูดิไหนนักเลงนักเลงโอ้โหนักเลงอย่างนี้เลย
เพราะว่าพี่เมื่อกี้เขาแต้มแล้วหนูไม่ได้แต้ม
เหรอ เลยเบียดเขาเลยใช่ไหมแต่สุดท้ายเป็นไงครับเขาเข้าเส้นชัยก่อน
เดี๋ยวลูกน้องมีก้าเป็นคนแข่งมีก้าไม่ได้แข่งนะ
<laughs> เป็นไงครับสนุกไหมครับคลิปนี้
สนุกมากเลยค่ะ
ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด
ก็ กด
ไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ
ไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะคะ
กิ้งให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะคะ
บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะคะ
บ๊ายบาย
อ้าว
หูหลุด
ดูจบคลิป <laughs> นอนหัวหาย
ใครพี่ตั้งไม่เกี่ยว
<laughs>